ก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทั้งออนไซต์แล้วก็ออนไลน์นะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ ใกล้จะสอบแล้วนะคะ ก็มาอ่าเขาเรียกว่า มาบอกกันอีกนิดนึงละกันนะคะสำหรับออนไลน์ นะคะสำหรับออนไลน์ ใครที่ยังไม่ถอนการติดตั้งนะคะ แอประบบ เอส บี เอส เอ็ม บ้าง กดไอคอนยกมือค่ะ ใครที่ใช้ iPad ใครที่ใช้มือถือในการสอบ ยกเว้นโน้ตบุ๊กโน้ตเว้นยกเว้น พี ซี ตั้งโต๊ะนะคะ ใครที่ยังไม่ถอนการติดตั้งยกมือค่ะ เจเจ ถอนการติดตั้งด้วยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องใหม่ ไม่ใช่ว่าถอนแล้วถอนเลยนะลูก ถอนแล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่ และก็เข้าสู่ระบบใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้พวกหนูได้เวอร์ชั่นที่ใหม่ พอได้เวอร์ชั่นใหม่แล้วนะคะ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการส่งข้อสอบแล้วคะแนนไม่เข้าระบบนะคะ ขอความร่วมมือนะคะม หนึ่งทับหนึ่งทุกคน ถอนการติดตั้งระบบ เอส บี เอส เอ็ม ออกนะคะ แล้วติดตั้งใหม่
ถอนของในคอมใช่ไหมครับ
หมายถึงใน iPad แล้วก็ ในมือถือเท่านั้น คอมพิวเตอร์ไม่สามารถถอนการติดตั้งได้นะลูก หนูจะไปถอนระบบตัวที่เป็นอ่าโคมไม่ได้นะ นะคะ ไม่เกี่ยวกันนะลูก แค่สองอย่างนะคะ ใครที่ใช้มือถือ ใครที่ใช้ iPad ในการสอบ ที่ไม่ใช่ตัวเว็บเบราว์เซอร์ก็คือเว็บเบราว์เซอร์ก็คือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ นะคะ อันนี้ไม่ต้องถอน แต่ถ้าเป็น iPad มือถือที่มีการสอบผ่านตัวแอปอะค่ะ อ่ะ อันนั้นให้ถอนแอปออกแล้วติดตั้งแอปใหม่ โอเคไหม ถอนแล้วติดตั้งด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าถอนแล้วหนูไม่ติดตั้งวันสอบไม่มีสอบโทษมิดอีก ไม่เอานะลูก ถอนแล้วหนูก็ติดตั้งด้วยนะคะอากิราเข้าใจไหมคะลูก
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ขึ้นต่อเลย
อ่ะเดี๋ยวมันก็มานะคะ แล้วก็พอเราถอนการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ลองเข้าสู่ระบบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ระบบมันจำอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่ง ใช้แล้วใช้เลยไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องได้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็อ่ะขอความร่วมมือนะคะ อย่างที่มิตรบอกเนาะนะคะ ให้เราใช้อุปกรณ์เดิมในการสอบนะคะ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะคะสำหรับคนที่ใช้ iPad ใช้มือถือในการสอบเท่านั้น ถ้าใช้โน้ตบุ๊กใช้ พี ซี อยู่แล้วไม่ต้องถอนนะคะ อ่ะต่อมาอันนี้พวกหนูน่าจะเข้าไปดูแล้ว เดี๋ยววันวันนี้ตอนเย็นมิดลงให้ใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะใส่อัลบั้มนะคะ ไว้ให้แล้วก็พร้อมกับลิงก์คุมสอบนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้อีกรอบหนึ่งในเย็นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะคะ ว่าตัวเองสอบวิชาอะไรเป็นวิชาแรก เริ่มสอบกี่โมงนะคะ แล้วก็อ่ะวันนี้นะคะ สิ่งที่พวกหนูจะต้องสอบในรายวิชา วันนี้ก็คือวิชาของนอกตารางนะคะ อ่าวิชาที่มิดเรียบเรียงมาได้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในวันนี้สิ่งที่เราจะสอบกัน ก็จะมีวิชาคอมพิวเตอร์ที่เป็นของ teacher ถูกต้องไหมคะ อ่ะเตรียมตัวสอบด้วยนะคะ เข้าเรียนให้ครบนะคะสำหรับเด็กออนไลน์นะคะสำหรับเด็กออนไลน์เนี่ย เข้าเรียนให้ครบนะคะ และวิชาต่อมาก็คือของมาสเตอร์แขกถูกต้องไหมคะ สุขศึกษาที่จะสอบในคาบแรกนี้นะคะ แล้วก็เหลืออะไรอีกลูกวันนี้ conver ใช่ไหมคะ conver อันนี้เพื่อนยังไม่มั่นใจนะคะว่า teacher นัดสอบวันไหนใช่ไหมคะ conver เพื่ออ่าเด็กๆคะมาสเตอร์เอ้ยขออภัย teacher นัดสอบวันไหนคะ นัดหรือยัง conver
อยากจะบอกผมควรจะ
ยังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย conver ยังมีโอกาสสอบในสัปดาห์หน้าได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอหนูสอบเสร็จแล้วเนี่ย มันยังเหลือแค่วันจันทร์กับวันอังคาร ยี่สิบแปด กับหนึ่ง ที่ยังมีโอกาสสอบได้นะคะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ และวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง วันอังคารสิ่งที่พวกหนูจะสอบกันก็คือวิชาเคมีนะคะ วิชาออกแบบนะคะ วิชา math นะคะ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม วันพุธก็จะมีวิชาฟิสิกส์นะคะ ดนตรีไทย พละศึกษาสอบในคาบนะคะ วันพฤหัสวันที่ ยี่สิบสี่ ไม่มีสอบเลยใช่ไหม อ่ะยี่สิบสี่ยังไม่มีสอบนะคะ ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าก็จะมีการงานนะคะ ไซ คณิตศาสตร์นะคะ อ่านาฏศิลป์ด้วยนะคะ เตรียมตัวสอบเนาะ อ่าวันสุดท้าย ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ถูกต้องไหมคะลูก อ่ะ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด กับวันที่หนึ่ง อ่ะ ขออภัยวันที่ ยี่สิบแปด มีภาษาจีนด้วยหนึ่งวิชา นะคะ เราซื้อจะสอบวันที่ ยี่สิบแปด นะคะสำหรับวิชาภาษาจีน ทีนี้นะคะ ยี่สิบแปด กับวันที่หนึ่งเนี่ย มันคือวันจันทร์กับวันอังคารถูกต้องไหมคะ เด็กๆ onsite ต้องมาเรียนตามปกตินะนะคะ และวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ พวกหนูถึงกลับไปสอบที่บ้านนะ สอบแบบออนไลน์ที่บ้านนะคะ ใช้อุปกรณ์เดิมที่ตัวเองเข้าสอบในระบบ เอฟ บี เอฟ เอส เอ็ม กรณีที่เด็ก onsite นะคะ มาถึงแล้วเนี่ย แล้วหนูบอกว่าหนูไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันกระจาย Wi-Fi นะคะ หรือนะคะ ให้คุณครูผู้สอนเนี่ยกระจาย Wi-Fi จากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ก็ได้ โดยการเสียบสายแลน นะคะ แล้วก็ให้ ให้คุณครูเนี่ยช่วยกันกระจาย Wi-Fi ก็ได้ หรือทางที่ดีที่สุดนะคะ หนูเติมเน็ตมาเองเลยจะดีกว่า นะคะ มันจะได้แรงเอ่อเพราะว่าถ้าเกิดเรากระจายเยอะๆเนี่ยนะคะ หนูแย่ง Wi-Fi กัน แล้วมันจะทำให้การส่งข้อสอบอะค่ะ มันจะไม่สำเร็จ แล้วเดี๋ยวคะแนนมันจะไม่เข้า เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ขอความร่วมมือในวันในอ่าในวิชารองเนี่ยค่ะ ที่เราจะสอบภายในอาทิตย์เนี้ย แล้วก็รวมถึงวันจันทร์กับวันอังคารหน้าด้วย ให้พวกหนู เติมโปรเน็ตของตนเองมา โอเคไหมคะ อ่ะเติมโปรเน็ตของตนเองมานะคะ ใช้ของใครของมันจะดีที่สุดนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาตามหลังโอเคไหมนะคะ และก็วันที่หนูสอบกันนะคะ ก็คือวันที่สองที่สามที่สี่เนี่ย ให้พวกหนูเข้าระบบซูมในลิงก์สอบก็เป็นลิงก์ของมิสเองนะคะ เข้าให้ครบทุกคนนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าหนูไม่เข้าคะแนนไม่เข้าระบบเนี่ย เราช่วยแก้ไขปัญหาไม่ทัน เพราะฉะนั้นให้เข้าระบบซูมด้วยนะคะ ในวันที่พวกหนูสอบนะคะ แล้วก็อ่ะบอกทุกครั้งเวลาที่พวกหนูสอบเสร็จให้หนูเช็คกับมิสก่อนว่าคะแนนหนูเข้าไหม ถ้าเข้าแล้วหนูค่อยเตรียมตัวไปสอบในรายวิชาถัดไป โอเคไหมคะ อ่ะ มีข้อสงสัยมีคำถามไหมคะลูกเกี่ยวกับการสอบในครั้งนี้ ถ้าไม่มีนะคะ ก็หมดคาบโฮมรูมแล้วนะคะ วันนี้สอบสองวิชานะคะ ถ้าอ่ะอาจจะรวมถึง conver ด้วยก็จะเป็นสามวิชาถูกต้องไหมนะคะอ่ะก็จะมีไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ